หวีคลัตช์นะคะ ต่อไปมาดูหวีคลัตช์กันต่อเลยนะคะ ของ Daihatsu นะคะ ตัวได Daihatsu S อ่า S เจ็ดศูนย์ นะคะ S เจ็ดศูนย์ ก็ต้องมาวัดดูค่ะว่า เทียบดูวัดดูนะคะ โอเค ตัวนี้ยังพอโอเค ไม่ค่อยมีสนิมมากนะคะ สนิมจะเกิดจากสนิมกับเหล็กนี่คือจะเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะ เจอความชื้นเข้าไปแล้วก็สนิมขึ้นเลยค่ะ วัดก่อนนะคะ ตรงนี้เขาจะร่องเรียบนะคะ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะอ๋อหก หกนิ้วนะคะหกนิ้ว เจ็ดจุดห้า นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเจ็ดนิ้วเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ตรงนี้เขามาอยู่ที่ตรงนี้ โอเค รูใน รูใน รูในอยู่ที่ สี่จุด สี่จุดสองห้า นิ้วนะคะ ถ้าสี่นิ้วครึ่งเขาอยู่ตรงนี้เนาะ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ โอเค กลับดูอีกด้านหนึ่ง วัดเส้นผ่าศูนย์กลางเลยค่ะ อยู่ที่ อืม ตัวนี้จะขอวัดเป็น เป็นเซนติเมตรเลยนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ เพราะว่าเป็นนิ้วนี่ยากนะคะ ไม่ค่อย ถ้าเป็นเซนนี้จะง่ายกว่านะคะ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ หน้ากว้าง กลับมาด้านนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ วัดกันตามนี้เลย